ผมไม่ได้ไปตัดไม้ที่มันกำลังยืน
เมื่อ สิบ ปีของมติคณะรัฐมนตรีในการฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลไม่ก้าวหน้า เพราะแนวนโยบายอื่นๆนั้นดูเหมือนจะยังสวนทาง โดยเฉพาะแนวนโยบายในการส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ประกาศเขตอนุรักษ์ทับพื้นที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ ประกอบกับแนวนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ทำให้ที่ดินนั้นมีมูลค่าเกิดการแย่งชิง จนทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลที่อยู่มาก่อนตั้งแต่บรรพบุรุษนั้นสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย การจัดงานในปีนี้ค่ะจึงมีการยกระดับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งปีนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ถือเป็นก้าวสำคัญค่ะ เพราะมีระดับนโยบายที่เกี่ยวข้องนั้นร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การแก้ไขปัญหาที่สั่งสมมานานหลายสิบปีนะครับบวกกับว่ามีการข้ามหลายหน่วยงานนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันว่ากระทรวงทรัพย์ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองเราก็จะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะช่วยผลักดันในการที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกินแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เครือข่ายชาวเลและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆยังได้ร่วมกันอ่านปฏิญญาหลีเป๊ะ ซึ่งทั้งปฏิญญาและ เอ็ม โอ ยู ก็มีหลักของหัวใจสำคัญในทิศทางเดียวกันค่ะ คือเดินหน้าไปสู่การผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งตอนนี้ก็เดินหน้ามาถึงการรับฟังความคิดเห็น กิจกรรมในครั้งนี้จึงถือเป็นเวทีแรกค่ะที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งก็มีตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเข้าร่วมค่ะ
นะครับปัญหาที่นี่
ที่การทำมาหากินเช่นว่า
ทิ้งใครไว้ข้างหลังไปเลยมันหลังบ้าน
เนี่ยผมเคยเสนอกับทุกครั้งหลายครั้ง คุณทำคุณทำแบบนี้ไปตัดไม้ที่ยืนคุณต้องจับ ผมบอกว่าเจ้าหน้าที่ครับ ผมไม่ได้ไปตัดไม้ที่มันกำลังยืนยืน แต่ผมไปเอาไม้ที่มันล้มหรือไม้ที่มันลอยมาแต่เลือกลอยที่ได้ใช้ประโยชน์ได้ แต่ทำไมไม้ลอยเหล่านี้ใช้ไม่ได้
เราเราก็ต้องการขอแค่แค่ให้มีที่ทำกินแล้วก็มีที่เพาะปลูกได้ในในพื้นที่ที่โดดเด่นตรงนั้นเพื่อเอามา สร้างปักหลักที่ที่มั่นคงขึ้นครับผม
จะออกเอกสารสิทธิ์ไม่เคยไปบอกชาวบ้านรู้ว่าเออนี่เขาจะมาทำไอ้นี่นะคุณเห็นด้วยไหมไอ้กฎหมายอะไรกฎหมายอะไรไม่รู้ของรัฐบาลของอะไรไม่รู้ออกนี่ให้ชาวบ้านรู้ไหมไม่มีเลย อย่างนั้นก็กฎหมายมาบอกว่าคุณทำไอ้นู้นไม่ได้คุณออกไอ้นี่ไม่ได้ชาวเลนี่ออกไม่ได้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรไม่รู้แต่ทำไมอ่ะคนที่มาอยู่ที่หลังก็ลิเป๊ะ
ต้องถือเป็นทั้งเสียงสะท้อนคำถามและความคาดหวังว่าร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์จะเข้ามาขจัดปัญหานโยบายและกฎหมายที่สวนทางกันและกระทบต่อวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อให้เกิดการคุ้มครองวิถีวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ได้จริงหรือไม่รวมทั้งต้องการให้เพิ่มเติมหลักการสำคัญในร่างกฎหมายฉบับนี้
หลักการเนี่ยผมอยากให้ใส่หลักการคำว่ามรดก มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยไปในหลักการด้วยมรดกที่คนวิถีแบบนี้วัฒนธรรมแบบนี้จารีตแบบนี้แล้วคนคนหน้าตาแบบนี้มันต้องติดกับแผ่นดินตรงนี้
ประธานคณะทำงานจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์บอกว่าความคิดเห็นเหล่านี้จะถูกรวบรวมเพื่อพิจารณาปรับเพิ่มให้เนื้อหามีความครอบคลุมมากขึ้น
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามองภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่ทำกินเรื่องสิทธิในที่ดิน ค่อนข้างเยอะในประเด็นเหล่านี้ซึ่ง ในร่างเรามีอยู่ในระดับหนึ่งแต่บางอย่างเนี่ยเราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยที่มีการพูดถึงเนี่ยอาจจะต้องกลับไปดูว่าจะวางหลักเกณฑ์พวกนี้ยังไง
หลังจากนี้จะมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นต่อร่างกฎหมายฉบับนี้อีกสิบครั้งก่อนเสนอให้คณะกรรมการยกร่างชุดใหญ่พิจารณาในเดือนมีนาคมและเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นความหวังเพราะมีสาระสำคัญและกลไกค่ะที่จะเข้ามาคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีอยู่ห้าเรื่องหลักๆค่ะ
คือคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์บนหลักการที่ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษแก่กลุ่มชาติพันธุ์หากแต่อยู่ในฐานะเป็นกลุ่มด้อยสิทธิและยังไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิ สอง สร้างกลไกคณะกรรมการระดับชาติเพื่อกำหนดนโยบายแก้ปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ภายใต้คณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์ในการจัดการตนเองในรูปแบบสมัชชาชาติพันธุ์แห่งประเทศไทยทำหน้าที่เช่นเสนอนโยบายมาตรการคุ้มครองและส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์ สี่ จัดทำข้อมูลวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่กว่า เจ็ดสิบ กลุ่มในไทยเพราะสำคัญทั้งในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกฎหมายและการประกาศพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ และ ห้า หัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นคือการกำหนดพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีแนวคิดมาจากการประกาศเขตพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษเพื่อให้กลุ่มชาติพันธุ์สามารถดำรงวิถีชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมอย่างสมดุลกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมกัน แม้จะเป็นความหวังแต่กฎหมายต้องใช้เวลาอาจต้องรอไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์เห็นว่าต้องทำคู่ขนานกันไป คือผลักดันให้พื้นที่นำร่องเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล สิบสี่ พื้นที่ให้เกิดขึ้นได้จริง
สิ่งที่ชาวเลจะต้องทำควบคู่กันไป ก็คือทั้งการแก้ปัญหาที่ดิน ทั้งการทำพื้นที่นำร่องเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรม ให้เป็นรูปธรรม ซึ่งตอนวันนี้ชาวเลเขาก็ตกผลึกแล้วว่าเขาจะนำทำนำร่องก่อนในสิบกว่าแห่ง แล้วก็มี เอ็ม โอ ยู เป็นเครื่องมือที่ดีนะคะที่จะสร้างความร่วมมือกับหลาย ๆ หน่วยงานนะคะเพื่อที่จะมาทำเรื่องเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรม แล้วก็ทำคู่ไปกับทางกฎหมายด้วยนะคะ
ประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า เจ็ดสิบ ชาติพันธุ์ค่ะ มีประชากรรวมกันกว่า หก ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละสิบ ที่ผ่านมาพวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นกลุ่มคนที่อาจต้องรอรับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับการสงเคราะห์นะคะ แต่หากพวกเขาได้รับการคุ้มครอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง ตามวิถีวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ก็จะกลายเป็นอีกกำลังสำคัญค่ะ ในเรื่องของการจัดการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และก็เป็นกำลังที่เข้มแข็งให้กับประเทศด้วยค่ะ